ไป
เออ นี่อะไรมันมีไม้
<laughs>
ไม่
ไหน
ได้ละได้ละ เออ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก
พี่ไม่เป็นไรครับผมหัวใจจะวาย
เ
โอเคครับมาเจอคลิปนี้นะฮะอันนี้เป็นคลิปลงเขานะครับ หลังจาก คลิปเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปขึ้นเขานะฮะดูฮะนั่งไหลติดเลยครับ
ดี๋ยว
ให้ชมบรรยากาศการลงเขานะครับ
เดี๋ยวปีหน้าก็เทปูนแล้ว
อ๋ออันนี้ถ้าทำทางปูนก็จะวิ่งง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
มันจะไม่ลื่นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับเราตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านดงยะปานะฮะศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับ วันนี้เรามาบุก สวนทุเรียนภูเขานะฮะ <coughs> เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะฮะแล้วก็ หมอนทอง แล้วก็หลงลับแลหลินลับแลนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกัน ทุกสายพันธุ์เลยนะฮะ รวมถึง ลองกองลังสาดมีหมดเลยนะครับที่นี่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดภูเขา
เอ๊ะ เอ็ม
ดงยะปานะฮะ
เดี๋ยวนะทางนี้มันไปได้ไหมนะ
อันตราย
ไม่อันตรายหรอกเดี๋ยว อ๋อไปได้ไปได้
โหนี่แตะเบรกตลอดเลยเนาะ
เออ
นี่อะไรปาล์มเหรอ
เอ๊ะ ฮะ
มันมีต้นปาล์มด้วยเหรอ
ใช่ใช่แอมเดี๋ยวพี่กลับรถก่อน
ฮะอ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ต้นนั่น
ฮะ
ต้นที่ลูกจากอ่ะ
อ๋อนี่เหรอเลี้ยวเข้านี่เหรอ
เออที่
จากเหรอ
เออ
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเพราะอันนี้มันหักศอกนะฮะมันเลี้ยวไม่ได้
เดี๋ยวนะ
สมพรกลับลำก่อน โอเคเดี๋ยวนี้ฝากพี่สมพรเป็นไกด์นำเที่ยวนะฮะอันนี้ต้นทุเรียนนะครับผม ต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองแล้วฮะแล้วก็มาติด ต่อยอดติดตาของหมอนทองนะฮะรวมทั้ง
อันนั้นเป็นหมอนทองครับ
หลินลับแลและหลงลับแลนะครับ นู่นอันนู้นต้นลองกองลังสาดนะฮะต้นเป็นลังสาดนะฮะแล้วก็เอายอดลองกองมาเสียบ โอ้โหตายแล้ว ลำบากลำบากลูกพี่เราเลย นี่ฮะเพื่อการนี้นะครับ เพื่อหมู่บ้านดงยาปานะฮะ พี่สมพรทำได้นะครับ และเพื่อคลิปใน YouTube ของผมนะฮะ <laughs> อย่าลืมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับช่อง AM Sukhothai Barber นะฮะเราจะมีคลิป รวมๆหลากหลายนะฮะมาให้ชมกันนะครับ ทางวิถีชีวิตนะฮะคลิปตัดผมนะฮะ การละเล่นเดี๋ยวพี่พรเดี๋ยวมาติดเอาไปละ
อ่า
โอ้อันนี้คือเส้นทางจริงนะครับที่ว่าเขาใช้เดินทางกันจริงๆนะฮะของคนในหมู่บ้านนะฮะ ที่ทำเกษตรในย่านนี้นะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไหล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 
แอมเดี๋ยวแอมเดินไปก่อนก็ได้
ได้ จอดก่อน
เออ
อันนี้ผมต้องไปทางไหน
เดินไปนั่นแหละ
ตามทางนี่นะ
ใช่ใช่ นะ
โอเค อันนี้คือลังศาสตร์นะฮะลองกองลังศาสตร์ ลองกองใช่ไหม อันนี้เส้นทางมันหวาดเสียวเพราะว่าไอ้ใบไม้มันเกาะมันอาจจะไหลได้ก็เลยให้ เอามอเตอร์ไซค์ไปก่อนเดี๋ยวเราก็ มาเดินกันนี่วันนี้รอรองเท้ามาลุยเข่าเลยครับ นี่อันนี้คือ นี่ผลฮะอีกสักกันยานะฮะจะได้กินอยู่นะครับ <coughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะพามา ถึงถิ่น ลองกองลังสา sukhothai แล้วก็ทุเรียนภูเขา หลงลับแลหลินลับแลทุเรียนพื้นเมืองทุเรียนหมอนทองนะฮะที่นี่มีหมดฮะรวมถึงมังคุดเงาะ กาแฟ หายใจไม่ออก อยู่กับธรรมชาติเนาะขออนุญาตไม่ปิดแมสนะครับ เพราะเราอยู่กับธรรมชาติดู นี่ดูวิวด้านล่างนะฮะ นี่อยู่บนยอดภูเขานะครับ ทำไมถึงชื่อทุเรียนภูเขาเพราะว่านี่ไง เขาปลูกไว้บนภูเขา มันไม่เหมือนกับทุเรียนพื้นราบที่ปลูกตามไร่ตามสวน ทุเรียนภูเขาข้อดีคืออะไร มันมีแร่ธาตุเพราะดินดูดิน มันเป็นดินภูเขานะฮะ มันมีหิน มีแร่ธาตุในดินอยู่ ซึ่งพื้นล่างนี้จะไม่มีนะครับ นี่ครับ ในก้อนหินก้อนดินพวกนี้ มันมีแร่ธาตุของมันอยู่เขาเรียกว่าดินลูกรัง มันก็เลยทำให้ทุเรียนมีรสชาติที่ดี อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ มีกล้วยฮะกล้วยภูเขา โอเคครับวันนี้ชมบรรยากาศกันนะฮะ สดจัดไม่ตัดต่อนะฮะเพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆเลยครับ อีกครั้งฮะที่นี่คือดงยะปาศรีสัชนาลัย sukhothai นะฮะ นู้นอันนู้น หลังศาสตร์เหรอลองกอง
นั้นลองกองทุเรียนเดี๋ยวพาไปดูสวนทุเรียน
โอเค อ่ะอันนี้เรามาถึง ทางที่ดีแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นเส้นทางที่เขาทำไว้นะครับสำหรับเอามาขนลาก ของไปกันต่อนะครับผมเดี๋ยวนะใจเย็นนะลูกพี่
ได้ได้
เดี๋ยว อ่ะโอเคไป เส้นทางอย่างโหด เอาแล้วครับขึ้นเขาแล้วครับผม
เออไปทางผิด
โอ้เดี๋ยว
เอ๊ะ
ใจเย็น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 
พอดี
ทางไหนทางไหน
ไปทางนี้
อ่ะถอยมาถอยมาค่อยๆ
ไปทาง
เออ <laughs> ทางผิดชีวิตเปลี่ยนครับผม สามแยกวุ่นวาย
เดินไปก็ได้นะ
ได้ ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่ะโอเคมา อันนี้มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับของ ยังไงนะอธิบายไปอันนี้เป็นสวน ทุเรียน
ใช่สวนทุเรียน
อ่ะอันนี้เรามาถึงเป้าหมายนะครับ
โอ้ยแอมดูทุเรียนด้วย
เป้าหมายที่เราตั้งไว้ว้าว
พี่แอมนี่
โอ้โหยังดกเลย อันนี้พันธุ์อะไรเอ่ย
อันนี้หมอนทอง
อันนี้หมอนทองนะฮะ
โอ้โห
นี่ฮะโอเคครับผม เฮ้ยเหนื่อยตื่นเต้นทำไมเนี่ยตื่นเต้นไม่ใช่อะไรนะ
โอ้โห
ตื่นเต้นแว้นมอเตอร์ไซค์โอเค
แอมนี่โอ้โห พี่วิ่งตอนนั้นเห็นแค่ลูกเล็กๆนะ
โอ้ เพิ่งมาเหมือนกันใช่ไหม
เพิ่งมา
โอเคนะฮะนี่เจ้าของสวนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ขออนุญาต <laughs> สงบสติลงสักนิดหนึ่งนะ
แอมเป็นลมเลย
โหมันตื่นเต้นนะฮะ
โอ้โห
กลัวความสูงด้วยเรื่องอ่ะโอเคนะครับตอนนี้มาถึงที่ต้นทุเรียนแล้วเดี๋ยวให้ชมเลย โอเคนี่ อันนี้เป็นพันหมอนทองนะฮะ ที่เขาต่อยอดทาบกิ่งมาแล้วก็เอามาติดกับต้นเดิมที่เป็นสายพันธุ์ของพื้นเมืองนะครับ นี่ฮะเป็นหมอนทองแล้วก็เอานี้มากั้นเพื่อไม่ให้มันชนกันใช่ไหม
ใช่
มีการกั้นด้วยโฟมนะฮะ
เพราะว่า ถ้ามันชนกันแล้วมันจะมีตัวหนอนตัวอะไรอยู่
อ๋อมันจะแทงเนื้ออย่างนี้เหรอ
ใช่
โอเค
อืม
นี่อันนี้มีหลายลูกเลย มี10-20 กว่าลูกนะฮะ
โอ้โหแอม
สนนราคาของทุเรียนภูเขา ดงยะปานี่ก็ตกโลละเท่าไหร่นะ
พี่ถ่าย 180
ตอนนี้ 180นะครับ โอ้โห
แอมขึ้นได้ไหม
มัน ไม่ได้ละพอละ
ไม่ขึ้นไหม
ตรงนี้มีไหมล่ะ
คือมันมีทางตรงเนี้ย
ฮะต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
เออมันมีทาง
ไป
เดี๋ยว
เพื่อทุกคนนะครับผม1 2 3อ่ะโอเคขึ้นได้
มันมีทาง
โอเคตอนนี้คือเราต้องไต่ภูเขานะฮะ
โอ้โห โอ้โหแอม
นี่ครับเขาถึงเรียกว่าทุเรียนภูเขานะครับ ไม่ใช่จะกินกันได้ง่ายๆนะฮะต้องไต่ภูเขาดีใส่รองเท้าปีนภูเขา มาเพื่อการนี้มา เดี๋ยวเรามาชมที่ต้นกันเลย
โอ้โห
นี่
สุดยอดเลยว่ะ
โอ้ อันนี้อีกเท่าไหร่ถึงจะได้กินได้ตัด
ก็น่าจะประมาณ
เป็นเดือนไหม
เป็นครึ่งเดือนอะ
ประมาณอีกครึ่งเดือนเนาะ ไอ้มันออกจากลูกนี่ เป็นดอกนี่กี่เดือนเนี่ยถึงจะได้กินอ่ะ เป็น
3 เดือนนะ100 วัน
3 เดือนตั้งแต่มันติดผลนะ
ใช่ใช่100วัน
ติดดอก100 วันนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลของทุเรียนนะครับ ทุเรียนภูเขาดงยาปาศรีสัชนาลัยนะฮะดู
โหแอมดูดิ
เป็นพันหมอนทองนะฮะตูดแหลม ดู เนื้อแน่นๆนะฮะ หวานๆนะฮะ โอ้ย เสียงตื่นเต้นนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะเหนื่อย เฮ้ย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปชม กันต่อไปนี่ อันนี้หน้าผาเลยเหวเลย แต่ก็มีทางเดินอ่ะไปพาไปต่อ
เอ็มเอ็ม
โอ้นี่ฮะเจ้าของสวนนะครับใครอยากกินนี่ติดต่อเลยครับสมพรหน้าอุดมนะฮะ ร้านตัดผมนะฮะ โอ้อันนี้3ลูกเลย แล้วเวลามันออกดอกมามันออกมากี่ดอก
อ๋อมันออกมาเยอะแล้วมัน
เป็น 10เลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็ต้องตัดออกต้องคอยแต่งมัน
แล้วเราต้อง
ให้มันเหลือ
อ๋อ
ประมาณ10 ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันเหลือประมาณนี้แหละไม่ให้แน่นเกิน ถ้าแน่นเกินมันจะไงลูกเล็กเหรอ หรือมันจะร่วง
ลูกเล็กแล้วเนื้อมันจะไม่ค่อยอร่อย มันจะจืด
อ๋อ โอเคนะครับประมาณนี้ ถ้าสมมุติออกมา10ดอกเนี่ย จะคัดออกมาเนี่ยเหลือประมาณสุดท้ายเหลือประมาณแค่ อะไรนะช่อละลูก2ลูกเอง อันนี้3ลูกนะฮะ นี่ครับโอเคครับนี่คือทุเรียน หลงเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นพันหมอนทองดงย่าปานะฮะทุเรียนภูเขา นี่ภูเขายังไงดูก่อน ดูเส้นทางเฮ้อะ อันนี้เขาก็
แอมลูกเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็เอาไว้ลูก
แล้วอย่างไอ้พวกต้นไม้นี่มาปลูกทำไมอะ
อ๋อตอนแรกคือทุเรียนยังเล็กไงเขาก็เลยอ๋อนั้นปลูกไว้เวลาเราตัดหญ้าจะได้เห็นคือตอนแรกต้นทุเรียนมันลูกมันเล็กใช่ไหม
ยังไงนะ
ตัดหญ้าปุ๊บเขาเห็นแดงๆนี่แสดงว่าสัญลักษณ์ว่ามีของ มีต้นทุเรียนอยู่
อ๋อ
ฮะ
คือปลูกคู่กับต้นทุเรียน
แล้วทุเรียนโตแล้วเดี๋ยวเขาก็ตัดทิ้ง
อ๋อ อ่ะโอ้โหนี่เป็นเทคนิคนะฮะ คือหมายความว่าตอนต้นน้อยๆ
ใช่
แล้วหญ้ามันขึ้นรก
ใช่แล้วพอดี
มันก็เลยมองไม่เห็นว่ามีต้นทุเรียนอาจจะตัดทิ้ง
ใช่ ใช่
อ๋อก็เลยปลูกอันนี้เพื่อเป็นสีแดงไว้โอ้โหนี่ เป็นภูมิปัญญาเลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคนตัดละบางทีเขามองไม่เห็นเนาะมันรก เขาก็เลยปลูกไอ้ต้นสีแดงนี้ไว้เพื่อจะได้ว่านี่นะมีทุเรียนตรงนี้นะเวลาตัดจะได้ไม่โดน โอ้ยมีพริกด้วย
เอ็ม
โอเค
พริกแบบธรรมชาตินะครับ
นี่ว้าอันนี้มีไม่กี่ลูกเองอะหรือตัดไปแล้ว
ไม่อันนั้นเขาไว้ลูกเดียวเพราะลูกมันต้นมันยังเล็ก
อ๋ออันนี้คืออีกเทคนิคนึง
ครับ
ถ้าต้นเล็กๆไม่เอาไว้เยอะ
ใช่ครับ
ต้นนี้มี2ลูกเอง โอเคนะฮะ นี่เป็นความรู้ใหม่นะครับ ปลูกต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ
ต้นใบเงินเหรอ
ใบเงินใบทอง นี่ฮะต้นแดงๆปลูกคู่เลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันรกขึ้นมาน่ะ มันจะได้รู้ว่าตรงนี้มี